รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดนะคะเชิญติดตามรับชมข่าวค่ะ เรือนจำอำเภอแม่สอดร่วมกับชุมชนสองแควสองร่วมกันพัฒนาลำเหมืองสาธารณะเพื่อป้องกันน้ำท่วมในช่วงฤดูฝน เทศบาลนครแม่สอดทำการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเป็นพนักงานเทศบาล เกิดเหตุสลดเด็กชายอายุแปดขวบจมน้ำเสียชีวิต เทศบาลนครแม่สอดทำการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเป็นพนักงานเทศบาลค่ะ เทศบาลนครแม่สอดโดยดอกเตอร์เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดประธานคณะกรรมการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเป็นพนักงานเทศบาลได้เปิดทำการให้บุคคลทั่วไปเข้าสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเป็นพนักงานเทศบาลนครแม่สอดจำนวน ยี่สิบสอง ตำแหน่ง สามสิบ อัตรา ซึ่งได้เปิดให้มีการรับสมัครเพื่อเข้าสอบแข่งขันไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปแล้วนั้น ในวันนี้เป็นวันแรกของการสอบแข่งขันทางเทศบาลนครแม่สอดได้ทำการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเป็นพนักงานเทศบาลที่โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนและโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสส่วนวันที่สองของการสอบแข่งขันจะใช้สถานที่โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วและโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีกำหนดเวลาสอบแข่งขันจำนวนสองวันคือผู้สมัครสอบสายงานเริ่มต้นจากระดับหนึ่งและสองเข้าสอบในวันที่สามพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบสองนาฬิกาภาคความรู้ความสามารถทั่วไปภาคกเวลา สิบสามนาฬิกาและเวลา สิบหกนาฬิกาภาคความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งภาคขอใช้สถานที่โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนและโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส ส่วนผู้สมัครสอบสายงานเริ่มต้นจากระดับสามเข้าสอบในวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบสองนาฬิกา ภาคความรู้ความสามารถทั่วไป ภาคก เวลา สิบสามนาฬิกา ถึงเวลา สิบหกนาฬิกา ภาคความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง ภาคขอ ใช้สถานที่โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว และโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ส่วนผลการสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุบุคคลเป็นพนักงานเทศบาล จะเป็นเช่นไรนั้น ทางเราจะได้ติดตามผล และนำมาเสนอให้ได้รับทราบอีกต่อไป เรือนจำอำเภอแม่สอดร่วมกับชุมชนสองแควสองร่วมกันพัฒนาลำเหมืองสาธารณะเพื่อป้องกันน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนค่ะ นายแพทย์สมภพสังคุดแก้วผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอแม่สอดมอบหมายสั่งการให้เจ้าหน้าที่เรือนจำอำเภอแม่สอดนำผู้ต้องราชทัณฑ์ชั้นดีจำนวนสิบนายออกทำการพัฒนาลำเหมืองสาธารณะและประตูน้ำร่วมกับชาวชุมชนสองแควสองโดยการนำของนายเสาคำใจบุญประธานชุมชนสองแควสองได้ร่วมกันออกพัฒนาลำเหมืองสาธารณะประตูน้ำในชุมชนสองแควสองเนื่องจากปัญหาเศษวัชพืชและเศษขยะได้กีดขวางเส้นทางน้ำในลำเหมืองสาธารณะประตูน้ำจนทำให้เกิดมลภาวะและก่อให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังในชุมชนดังนั้นทางคณะกรรมการชุมชนจึงได้มีความคิดเห็นตรงกันในการร่วมมือออกพัฒนาลำเหมืองสาธารณะและประตูน้ำโดยจะร่วมเก็บขยะกำจัดวัชพืชในลำเหมืองสาธารณะที่ขวางเส้นทางน้ำเพื่อให้ลำห้วยกลับมาสวยใสเป็นแหล่งน้ำที่สวยงามของชุมชนอย่างยั่งยืนตลอดไป หอการค้าจังหวัดตากเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการค่ะ
วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายสมศักดิ์ ควิรัตน์ ประธานหอการค้าจังหวัดตาก และนายพงษ์ชัย ตันอรุณชัย รองเลขาธิการหอการค้าจังหวัดตาก ร่วมให้การต้อนรับและให้ข้อมูลแก่นายประสาท ทัดการ หัวหน้าฝ่ายวิชาการและความร่วมมือระหว่างประเทศสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติเชียงแสน และคณะในการเข้าพบในครั้งนี้ ทางหอการค้าจังหวัดตาก และสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติเชียงแสนได้มีข้อตกลงเบื้องต้นในการร่วมประสานงาน และการจัดทำโครงการเพื่อเชื่อมโยงการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างผู้ประกอบการไทยกับเมียนมา และการพัฒนาฝีมือแรงงานเมียนมา โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างยั่งยืน
เกิดเหตุสลดเด็กชายวัยแปดขวบจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที มูลนิธิตากร่วมใจสงเคราะห์ จุดมงคลธรรมนครแม่สอด ออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบเหตุบุคคลสูญหายภายในน้ำ บริเวณบ้านแม่ตาว อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และได้ประสานไปที่สำนักงานใหญ่เพื่อขอสนับสนุนทีมประดาน้ำ ทางมูลนิธิตากร่วมใจสงเคราะห์จังหวัดตาก จึงได้จัดทีมประดาน้ำจำนวน หก นาย เข้าพื้นที่ค้นหาเหตุดังกล่าว พบผู้เสียชีวิตหนึ่งราย เป็นเด็กชายอายุประมาณ แปด ปี และได้นำส่งญาติในเวลาต่อมา ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่ได้สูญเสียลูกชายไปในเหตุการณ์ครั้งนี้ และฝากเตือนถึงผู้ปกครองในช่วงนี้ยังเป็นช่วงปิดเทอม และมีอากาศร้อน บุตรหลานของท่านอาจจะไปเล่นน้ำในแหล่งน้ำต่างๆ ผู้ปกครองควรระมัดระวังและควรไปด้วยทุกครั้ง เมื่อเกิดปัญหาจะได้ช่วยเหลือได้ทันท่วงที
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ในเวลา แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ดิฉัน นางสาววรภาพาลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကို ထဲလို့လားမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်မလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်မလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอน นายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ผมมาจากประเทศไทย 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 ภาษาพม่าว่าကျွန်တော်ထိုင်းနိုင်ငံကလာတယ်ကျွန်တော်ထိုင်းနိုင်ငံကလာတယ်ကျွန်တော်ထိုင်းနိုင်ငံကလာတယ်หรือကျွန်တော်ထိုင်းကလာတယ်ကျွန်တော်ထိုင်းကလာတယ်ကျွန်တော်ထိုင်းကလာတယ်แล้วผมมาจากมาเลเซียผมมาจากมาเลเซียผมมาจากมาเลเซียภาษาพม่าว่าကျွန်တော်မလေးရှားနိုင်ငံကလာတယ်ကျွန်တော်မလေးရှားနိုင်ငံကလာတယ်ကျွန်တော်မလေးရှားနိုင်ငံကလာတယ်หรือว่าကျွန်တော်မလေးရှားကလာတယ်ကျွန်တော်မလေးရှားကလာတယ်ကျွန်တော်မလေးရှားကလာတယ်แล้วเราอยากจะตอบว่าผมมาจากประเทศเวียดนามหรือผมมาจากเวียดนามภาษาพม่าว่าကျွန်တော်ဗီယက်နမ်နိုင်ငံကလာတယ်ကျွန်တော်ဗီယက်နမ်နိုင်ငံကလာတယ်ကျွန်တော်ဗီယက်နမ်နိုင်ငံကလာတယ်หรือว่าကျွန်တော်ဗီယက်နမ်ကလာတယ်ကျွန်တော်ဗီယက်နမ်ကလာတယ်ကျွန်တော်ဗီယက်နမ်ကလာတယ်ถ้าเราอยากจะตอบว่ามาจากกัมพูชาผมมาจากกัมพูชาผมมาจากกัมพูชาก็ภาษาพม่าว่าကျွန်တော်ကမ္ဘောဒီးယားကလာတယ်ကျွန်တော်ကမ္ဘောဒီးယားကလာတယ်ကျွန်တော်ကမ္ဘောဒီးယားကလာတယ်หรือว่าကျွန်တော်ကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ငံကလာတယ်ကျွန်တော်ကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ငံကလာတယ်ကျွန်တော်ကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ငံကလာတယ်แล้วเราอยากจะตอบว่าผมมาจากประเทศสิงคโปร์ผมมาจากประเทศสิงคโปร์ผมมาจากประเทศสิงคโปร์หรือว่าผมมาจากสิงคโปร์ผมมาจากสิงคโปร์ผมมาจากสิงคโปร์ภาษาพม่าว่าကျွန်တော်စင်ကာပူနိုင်ငံကလာတယ်ကျွန်တော်စင်ကာပူနိုင်ငံကလာတယ်ကျွန်တော်စင်ကာပူနိုင်ငံကလာတယ်หรือว่าကျွန်တော်စင်ကာပူကလာတယ်စင်ကာပူကလာတယ်စင်ကာပူကလာတယ်ถ้าเราอยากจะตอบว่า ကျွန်တော်ผมมาจากประเทศพม่าหรือผมมาจากพม่าผมมาจากพม่าก็ ภาษาพม่าว่าကျွန်တော်ဗမာနိုင်ငံကလာတယ်ကျွန်တော်ဗမာနိုင်ငံကလာတယ်ကျွန်တော်ဗမာနိုင်ငံကလာတယ်พม่านี้ใช้แทนคำว่าမြန်မာก็ได้นะကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံကလာတယ်ကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံကလာတယ်หรือถ้าเราไม่ใส่คำว่าประเทศก็ကျွန်တော်မြန်မာကလာတယ်หรือကျွန်တော်ဗမာကလာတယ်ကျွန်တော်ဗမာကလာတယ်หรือကျွန်တော်မြန်မာကလာတယ်တော့อย่างนี้ก็ได้นะ
ချစ်တယ်ချစ်တယ်ချစ်တယ်ပြောလိုက်ပါစေကွာလေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာလွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြေတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်ချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง การชี้แจงประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญการปกครองของราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่ง และมาตรา สอง ประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่ ให้ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทางการเมือง อันอาจเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ โดยขอให้ตระหนักถึงวิกฤตของชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไข ถึงแม้ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน แต่ต้องไม่แตกแยก ในส่วนของข้าราชการนั้น ให้หัวหน้าส่วนราชการทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน และขอความร่วมมือวางตัวให้เหมาะสม เป็นกลาง ยึดถือความถูกต้องและผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ เพื่อสร้างสังคมให้เกิดรอยยิ้ม มีความรัก ความสามัคคี ประชาชนอยู่ดีมีสุข ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ขอเชิญร่วมชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ว่าการอำเภอแม่สอด ร่วมกับธนาคารออมสินสาขาแม่สอด เป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอดโดยกำหนดพิธีเปิดในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา และได้ทำการแบ่งสายการแข่งขันได้แก่ สาย เอ หนึ่ง ทีมปกครองหน่วยงานอำเภอแม่สอด สาย เอ สอง สมาคมครูแม่สอด สาย เอ สาม ตชด.แม่สอด สาย เอ สี่ ชมรมพ่อค้าแม่สอด และสาย บี หนึ่ง ธนาคารออมสินสาขาแม่สอด สาย บี สอง สมาคมฟุตบอลแม่สอด สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาย บี สาม ชกรสี่ สาย บี สี่ แขวงการทางแม่สอด จึงขอเชิญประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวร เทศบาลนครแม่สอด ประกาศสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดตาก เรื่องแจ้งย้ายสถานที่ให้บริการแก่ประชาชนในเขตพื้นที่ ห้า อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดทำการย้ายสถานที่ให้บริการจากเทศบาลนครแม่สอด เป็นที่ศาลาวัดชุมพลคีรี โดยมีกำหนดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยเจ้าหน้าที่จะทำการลงพื้นที่เพื่อให้บริการในวันอังคารที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันจันทร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป จึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์แก่ผู้ที่ต้องการมาติดต่อกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ให้ได้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศ กศน.จังหวัดตาก ด้วยสำนักงาน กศน.จังหวัดตาก จะดำเนินการสรรหาและเลือกสรรพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาจำนวนหนึ่งอัตรา ปฏิบัติงาน ณ สำนักงาน กศน.จังหวัดตาก ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ประเภทพื้นที่ สสช.จำนวนหนึ่งอัตรา ปฏิบัติงาน ณ สสช.พื้นที่ กศน.อำเภออุ้มผาง และครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ประเภทพื้นที่ปกติจำนวนหนึ่งอัตรา ปฏิบัติงาน ณ กศน.อำเภอแม่สอด โดยกำหนดการรับสมัครระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ถึง แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันและเวลาราชการ จึงขอประชาสัมพันธ์โดยทั่วกัน และสามารถดาวน์โหลดประกาศและใบสมัครได้ที่หน้าเว็บไซต์สำนักงาน กศน.จังหวัดตาก